สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุขคนครับ คำมอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มื้อนี้มา เที่ยวบางแสนครับ ลองแวะเบิ่งกันนะบางแสนเป็นจั่งใด ครับ บ่เคยมาจักเทื่อเคยไปแต่หม้องพัทยา อันนี้คือหาดบางแสน ครับจังหวัดชลบุรี หาดบางแสน บางละมุงชลบุรีบ่หือ ครับพี่น้อง อาหารก็น่ากินทั้งนั้น
ดูก่อนได้นะคะ
อืม
ตำกล้วย เจ๊ตำกล้วยเผ็ดกลาง โค้กชุดหนึ่ง
อ่า เที่ยวทะเลครับพี่น้อง คนเดียวก็เสียวได้ ลงทะเล พาเที่ยวทะเลพี่น้องเอ้ย อันนี้หาดบางแสนนะครับไม่ใช่พัทยานะครับบางแสน โอ้ย มีหอดมอเตอร์ไซค์บ่ติเดี๋ยวนี้ทะเลก็ได้ โอ้ <laughs> เน็ตไหล เมื่อแรงนี่นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แสดงที่ อ่าแพร่กษา แม่นบ่ล่ะแพร่กษาบ่สมุทรปราการครับสมุทรปราการ มาแรงนี่พอกันเด้อหลังจากที่ว่าเมื่อคืนนี่เล่นอยู่ไอ้ เขาตะโล พัทยา ผมกำลังจะเดินทางเข้าไป พุนละแพร่กษา ก็เลยมาแวะ หาดบางแสนครับพี่น้องโอ้ยนก เอออยากพาครอบครัวมาเที่ยว อยากพาลูกพาเต้ามาเที่ยว ดูโดยรอบโดยรวม ของหาดบางแสน ชลบุรีครับพี่น้องครับ ลมแห้งอยู่พี่น้อง ลมแห้งแห้ง พัทยาก็จะอยู่พูนล่ะครับพี่น้องพัทยาก็ได้อยู่ฝั่งพุ่นละทางพุ่นละ นะครับอันนั้นพัทยาอยู่ทางพุ่น แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหาด นี่ว่าที่เขาแต่งเพลง สึกจากลูหนังไปบังแสงลิงแรงสุขีเพลงเก่าๆสมัยตั้งแต่สุรพลสมบัติเจริญ คนเล่นหลายอยู่เด้พี่น้อง เล่นกันหลายอยู่เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่ง ว่า อันนี้ซูมแบบเต็มที่แล้ว หาดบางแสน อ่า บ่ลงเล่นดอกพี่น้องน้ำทะเลก็ได้ อากาศมันร้อนแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อืม เก้าโมงครึ่งครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาที หมวกผมเนี่ยผมแขนวิ่งว่าวเลยนี่ แต่ว่าเบิ่งในโทรศัพท์มันจะกลับ กลับด้านหรือเปล่า วิ่งว่าว
ไปแล้วเลย
เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับ เป็นพาครอบครัวมาเที่ยว เต็มไป พาครอบครัวมาเที่ยวมานั่งมากิน อาหารทะเล โอ้ยคือฮอดเด้ ฮอดคือฮอดเต่าพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับ จังค่อยสิถ่ายมาหาให้พี่น้องได้เบิ่งกันไหมผมก็เว้าบ่เก่งดอก อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อครับหมอดพรกุเดชเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง